ทุกคนติดตามช่องใหม่ผมด้วยแล้วกันที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะทุกคนครับฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับเพราะเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปที่ช่องใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ช่องใหม่นะครับมาเดี๋ยววันนี้เราลุยกันต่อเลย โลกหกเว้ยโลกหกเว้ยโลกหกเว้ยพี่มาแล้วโลกหกจ้าพี่มาแล้วจ้า โลกหกพี่มาแล้ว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 พี่มาแล้วโลกหกโลกหกพี่มาแล้วอ่าพี่นุ๊กเขามาแล้วจ้าโลกหกโลกหกว้าย โลกหกจ้าโอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ เอารีบทุบรีบทุบรีบทุบจะได้ไป รีบทุบแล้วจะได้ไปโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยรอก่อนรอก่อน ต้องรอยังไงวะ ปั๊บ ปั๊บ ต้องไวหน่อยต้องไวหน่อยโอเค โอ้โห โอ้โหยากมาก ยากมากเลยวัยรุ่น อย่าเพิ่งไปโอเคนี่แหละไปเลยไปเลยไปเลยจังหวะนี้ต้องไปแล้วจังหวะนี้ต้องไปแล้วจังหวะนี้ต้องไปเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเค อุ้ยไปไม่ได้ โอ้ย โอเค รอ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 แล้วไปรอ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 แล้วไปโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ อ่ารอแล้วไป โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รีบไป รอแล้วไปรอแล้วไปโอเค อือ ทำไมรีบอ่ะ ทำไมต้องรีบด้วยไม่เข้าใจเลยรีบไปรีบไป รีบไป รีบไป ทันไหมไม่ทัน สี่เปอร์เซ็นต์เองนะเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยนะผมว่าสำหรับ ตรงนี้อะนะตรงนี้ยังไม่ได้ยากเลยนะทุกคนครับเพิ่งแบบด่านแรกๆเลยอะ ยังผ่านยากแล้วอะอันนี้คือด่านแรกๆนะเนี่ยอันนี้คือด่านแรกๆนะเนี่ย ของโลกที่หกนะฮะนี่คือด่านแรกของโลกหกนะเนี่ย โอ้โห นี่ด่านแรกโลกหกเหรอเนี่ย โอ้โหเพื่อนเอ้ย เบรกไม่ทันตลอดเลยนะตรงเนี้ย ตรงนี้ผมเบรกไม่ทันตลอดเลย อ๋อ นิดเดียว โอ้ย ตายไปสิบแปดแล้วตอนนี้ อ๋อ พอจะเบรกก็เบรกเกินไปอีกอ่ะ ไม่ได้สิเพื่อนไม่ได้สิเพื่อน อ๋อ ตายรัวๆเลยครับจังหวะนี้ครับตายรัวครับตายรัวครับอืม โอ้ยไม่รอหมัดอีก โอ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วเด้อ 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 อือ โอเคแบบนี้สิ อะไรล่ะเนี่ย ถ้าใครจะไปพุ่งได้อะ วิ่งขึ้นเนินอีกอือหือไปแล้ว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 ว้าว ไปแล้ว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 แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง ต้อง <coughs> วนหนึ่งรอบไป แค่มันเปลี่ยนจังหวะนะฮะ ไหวแล้วโอเค ไม่ทันไม่โดนไม่ได้ มามามา จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปเลย ไปเลยโอเคไปเลยไปเลย อันนี้ค่อยๆไปดีกว่าอันนี้ค่อยๆไปดีกว่านะฮะอันนี้ค่อยๆไปน่าจะได้นะ นี่น่าจะไม่ยากมากค่อยๆไปน่าจะได้โอ้โห ค่อยๆไปไงเล่า วัยรุ่นค่อยๆไป เออค่อยๆไปเอ้าไม่ได้วะมันปะแลดว่ะทุกคนตรงเนี้ย เออตรงนี้มันปะแลดนะฮะ ต้องค่อยๆไปกระโดดค่อยๆไปค่อยๆไปรอก่อนเออสีแดงมันขึ้นไปก่อน สีแดงอย่าโดนนะอย่าโดนนะโอ้โห โอเคไป ไอ้สีแดงมันอยู่ไหนวะไอ้สีแดงมันอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยเอาใหม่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  ต้องตั้งใจตั้งใจหน่อยสีแดงรีบไป โอเค เราต้องมารออยู่ตรงนี้นะเราต้องมารออยู่ตรงนี้ โอเค ให้มันสีแดงมันไปก่อน สีแดงมันไปโอเคแล้วก็กระโดดไปโอเคเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราไม่รีบมันได้ ถ้าเราไม่รีบมันได้ถ้าเรารีบมันจะไม่ได้นะฮะโอ้โหอันนี้โดดสามชั้นอีกโดดสามชั้นอีกอือหือ ผมจำได้ว่าโลกที่แล้วนี่เราโดดกันสองชั้นนะยังยากเลยนะนี่สามชั้นอีก โอ้โหยังดีโอ้โห ยังดียังผ่านนะเนี่ย มา เอามา จะเอาอะไรมาเจอพี่อีกอะ อือหือ โอ้ยไม่โดนสับหัวได้ไงวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยผ่านมาเฉยเลยผ่านมาเฉยเลยผ่านมาเฉยเลยครับผ่านมาเฉยเลยครับผ่านแล้วครับ ผ่านมาได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ตกใจนะเนี่ย โอเค อุ้ยชุบอ่านิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิ่งๆไว้ป๊อป ป๊อปกระโดดกระโดด นี่กระโดดเบรกกระโดดกระโดดเบรกกระโดดรอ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 กระโดดว้า อ้ายกระโดดโอ้ยแรงไป แรงไปแรงไปต้องค่อยๆค่อยๆโดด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 โอเค โดดตรงนี้โดดโดดโดดรอโดดรอโดดไปโดดโอเคโอ้โหอันนี้ อันนี้ยากอันนี้ค่อยๆต้องโดดอุ้ยอันนี้ต้องโดด โอ้โอ้ยแต่ถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้ได้แบบนี้ได้ถ้าแบบนี้ผมได้ อันนี้ไปไหนวะเนี่ยอ๋อ มองไม่ออกเลยนะฮะ โอ้โห มีทางให้อยู่แค่เนี้ย อึ๊บ รอก่อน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  รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยด่านหก พี่ปวดหัวกับหนูแล้วนะด่านหกนะ โอ้ ยากเกินไปแล้วนะด่านหกนะพี่งงกับหนูนะพี่บอกตรงนะพี่เครียดนะเนี่ย พี่เครียดกับหนูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อือหือ อ๋อแค่ขับมันนิดเดียวก็ประแลดโม่งแล้ว ไม่เข้าใจเลย ไป โอ้ย มันเป็นทางอะไรวะมีเสียงแบบนี้ได้ด้วยเหรอ โดนทุบไปสักไกลเลยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่านึกว่าจะกลายเป็นดีเกือบกลายเป็นดีนะ น้องทุบพี่เกือบกลายเป็นดีนะเมื่อกี้นะ น้องทุบพี่แล้วปุ๊บเกือบกลายเป็นดีนะเมื่อกี้นะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะทุกคนครับเพราะว่าแบบ อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นไม่ได้อ่ะผมจะทำยังไงวะไอ้ตรงพวกนี้มันไม่เท่าไหร่นะแต่มันยากตรงนี้แหละเนี่ย โอ้โหจักรยานบางคนเขาแรงไงเขาแบบไปเลยอ่ะ โอ้ยยาก ยากมากอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่อยากไปต่อแล้วอ่ะตอนนี้ เหนื่อยท้อมากเลย โอ้ย สี่สิบแปดรอบแล้ว มันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนครับพอเราแบบมาเล่นเกมอะไรแบบนี้เนาะ โอ้โห โอ้ หรือว่าเราต้องให้ค้อนมันทุบเราไหมให้ค้อนมันทุบแล้วก็แบบไปเลยอะไรเงี้ยอือหือทุบให้มันดีๆหน่อยสิค้อนเดี๋ยวเดี๋ยวค้อนมันทุบถึงตรงไหนอ๋อโอเคโอเคผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วเดี๋ยวเราลองดูสักรอบนะลองให้ค้อนแบบมันทุบเราแล้วก็แบบ อ้าเดี๋ยวก่อนดีไม่ได้ตั้งหลักเลยค้อน ค้อนรอพี่แป๊บพี่ค้อน ค้อนไม่รอกันเลยนะ แหมแหมแหมตั้งใจตั้งใจ อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันโดนไอ้สีแดงทุบนะเมื่อกี้ ผมไม่ได้ต้องการให้สีแดงมันทุบผม ผมต้องการให้ค้อนมันทุบเอาค้อนทุบหน่อย อ้าอ้าโอ้ยเด็กฉลาดชาติเจริญว่ะโอ้เด็กฉลาดมันชาติเจริญว่ะ เฮ้ย สุดยอด โอ้ โอ้ยไม่ถึงอีก อือหือ โดดยังไงให้มันถึงแล้วเนี่ย เอา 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 โอเคไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอเคจ้า โอเคนะจ้า ปั๊บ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 อาจารย์ไม่ถึง ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บอือหือ มันต้องได้ดิต้องได้ดิ ต้องได้ดิมันต้องได้ ปั๊บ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  ปั๊บอ้าไม่ถึงเฉยเลยอ่ะ ไม่ถึงเฉยเลยอ่ะ ไม่ถึงเฉยเลยอือหือ ทางก็มีอยู่แค่นี้นะยังจะมีไอ้สีแดงๆนี่มากั้นอีก โอ้ยไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดแล้วนะฮะ อืม แต่เราก็ยังเล่นอยู่ได้โดนจนได้ โดนจนได้จ้า โดนจนได้จ้าอ่า สามสิบเปอร์อยู่เลยนะเนี่ยนี่ความยากที่สามสิบเปอร์ของโลกหกนะครับเนี่ยโลกสุดท้ายของเราเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอัปเดตโลกที่เจ็ดหรือเปล่านะ แต่โลกที่หกผมก็พอแล้วแล้วกันโลกเจ็ดไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดมีโลกเจ็ดแล้วทุกคนอยากให้ผมแบบมาทำก็คอมเมนต์บอกตอนนั้นแล้วกันนะฮะ แต่ตอนแรกเนี่ยเอาให้มันผ่านโลกหกก่อนนะตอนนี้นะ อันนี้มันยังไม่ผ่านโลกหกเลยนะฮะผมว่ามันต้องใช้ความสามารถในการ ในการกระโดด ปึ๊บ อืม โอ้ย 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 โอ้ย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  ไปไหนละโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยอยากเลยโอ้ยอยากอีปลาเลียโอ้ย โอ้ย อีลำเหลีย โอ้ย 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 เพื่อนเอ้ย โอ้ย เพื่อนเอ้ย มันมีอะไรให้มันผ่านง่ายๆบ้างไหม รู้แล้วว่าโลกหกอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องยากขนาดนี้ได้ไหมเล่า ฮะ รู้นะว่าโลกหกแต่ไม่ต้องยากขนาดนี้หรอก ยากขนาดนี้ใครจะไปเล่นแล้ว เพื่อนเอ้ย โอ้ย ยากก็ยากเงาเพื่อน เพื่อนมันยากเกินไปนะเพื่อนนะ เพื่อน ผมพยายามจะไปรัวๆเลยนะทุกคนครับ เผื่อแบบจะฟุกจะอะไรเงี้ย โหดูคนนั้นดิ จักรยานเขาแรงนะคนนั้นอ่ะ อันนี้คือผมใช้แบบจักรยานเริ่มต้นเลยนะฮะ โอเค เราค่อยๆไปแบบนี้ดีกว่าไหม เออ ผมว่าเราค่อยๆไปแบบนี้ดีกว่า เราจะไปแรงเหมือนกับคนอื่นเขาไม่ได้นะฮะทุกคนครับ โอ้ย แต่พอเล่นแบบตั้งใจเนี่ย มันจะแบบยิ่งหัวร้อนกว่าเดิมนะผมว่า เนี่ย เพราะว่าบางทีแบบมัน เดินประแลดนิดเดียวอะไรเงี้ย เราก็ตกแล้วเงี้ย มันทำให้แบบ เราหัวร้อนนะฮะ อืม ต้องนิ่งแบบนี้แหละ ต้องค่อยๆไปแบบนี้แหละนะฮะ ไอ้ตรงนี้แหละยากอะ โอ้ย เหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะ เกมนี้เหนื่อยว่ะ เกมนี้เหนื่อยว่ะ เกมนี้ไม่เหนื่อยว่ะ เออ โอเค ไปแล้ว ไม่ถึงอีก เกมนี้เหนื่อย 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 โอเค โอเค อุ้ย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 พื้นที่หายอีก โอ้โห พื้นหายก็ไม่บอกกันเลย พื้นหายก็ไม่บอกกันเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนเอาจังหวะก่อนนะฮะ เราต้องวนเอาจังหวะก่อนนะทุกคนครับ วนเอาจังหวะก่อน โอเค ปั๊บ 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 โอเค อุ้ยมีด อื้อหือ เบรกไม่ทัน เอามีดมาก่อนเลย มีดมาก่อนเลย โอเค มีดมาก่อน มีด มีด ไม่มีแล้วใช่ไหม โอ้โห พื้นหายอีก อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย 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 อึ๊บ อ่า อึ๊บ อ่า ไม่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  เบาเบาเบา โอ้ย รีบเกิน รีบเกิน เมื่อกี้รีบเกิน เฮ้ย เบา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  ไม่ทันแล้ว เบาไม่ทันแล้วจ้า เบา เบา เอ้ย เบาเกิน อันนี้ก็เบาเกิน อย่าเบาเกินไป อย่าแรงเกินไป ไปให้มันพอดีพอดี พอดีพอดี พอดี แต่ไม่พอดี พอดีที่ไม่พอดีว่ะ โอเค พอดีพอดีหน่อย พอดีพอดีหน่อย อุ้ยลูกบอล โอเค เบรก โอเค ไป ยาวได้ยาวเพื่อน ยาวได้ยาว ยาวได้ยาว อื้อหือ ยาวบ่ได้ ยาวบ่ได้เลยเด้อ ไปยาวๆ ไปยาวๆ อื้อ โอเค ลงตรงนี้แล้วค่อยกระโดด กระโดด เอาให้ทางแบบนี้ได้ โอ้ ไม่ได้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ทางแบบนี้ยากว่ะ อุ้ย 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 ทางมันเบี้ยวอ่ะ ทางมันเอียง ทางมันเอียงครับวัยรุ่นครับ อุ้ย อุ้ย ดูดิ ทางมันเอียงนะฮะ ทางมันเอียง โอเค อุ้ย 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 ขับยากมาก คือพอไปลงอยู่ตรงนี้อ่ะ มันขับ มันบังคับไม่เหมือนเดิมนะทุกคนครับ ดูดิ เหมือนแบบ มัน มันไหลเองอ่ะ เหมือน เหมือนมันไหลเองนะฮะ ดูดิ มันบังคับยากนะ อุ้ย ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย นี่บังคับยาก นี่บังคับยาก อุ้ย ดู กระโดดไม่ได้ด้วย บางจังหวะกระโดดไม่ได้นะ อ่า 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 ยาก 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 อ๋อ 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 มึงไปทีเดียวไม่ได้เหรอวะ โอ้ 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 อึ๊บ อ้า โอ้ย กั้นหายใจจนจะเป็นลมมะเนี่ย โอ้ย ไปทางไหนอีกอะ โอ้ ต้องพุ่งไปเลยใช่ไหม ต้องพุ่งด้วยความไวไปเลยใช่ไหม โอเค อึ๊บ อ่า แล้วจะไปยังไงล่ะพี่ พี่ให้ผมไปยังไงล่ะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ มันพุ่งไปไม่ได้อ่ะ ไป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  ไปแล้ว เนี่ยพี่ มันพุ่งไปไม่ได้ มันพุ่งไปไม่ถึง จักรยานผมแรงไม่พอ จักรยานผมแรงมันแรงแค่นี้แหละ เอาถึงว่ะ ถึงเฉยเลยวะ สรุปถึงนะ ไอคนที่มันไปถึงนู่นแล้วมันทำไงวะ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ เรายังเฉียงไม่ได้นะ เราต้องพุ่งไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ ให้มันหยุดอยู่ตรงนั้นก่อน โอเค นี่แหละ โอเค นี่แหละ ไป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  ค่อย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 โอ้ ปลาแรดโมงอีกแล้ว ต่อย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  อยากต่อยก็ต่อย เอาอยากต่อยก็ต่อย เอาอยากต่อย โอ้ย ตรงนี้ยากอ่ะ ตรงนี้เบี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ ยากมาก ตรงนี้ยาก ตรงนี้ยาก ตรงนี้เบี้ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาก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  ตรงนี้ยากมาก ตรงนี้ต้องค่อยๆไป ตรงนี้ค่อยๆไป ตรงนี้ค่อยๆไป โอเค โอเค โอ้โห ต้องกระโดดอีกเหรอ อึ๊บ โอเค โอเค โอ้ย โอ้ย safe zone โอ้ย ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ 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 อ่า ไม่ไอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่า กระโดดอันแรกแล้วก็เบาอันที่สองกระโดดอันแรกอือหือพอเบาอันที่สองปุ๊บก็ไป <coughs> ไม่ได้ไง นี่นะทุกคน ก็ไอแล้วนะ กระโดดอันแรกกระโดดเฉียงมากระโดดเฉียงไม่ได้แสดงว่า กระโดดอันแรกกระโดดอันที่สอง กระโดดอันแรกกระโดดอันที่สองอือหือ กระโดดโอ้โหผิดผิดผิด ผิดกระโดดอันแรกกระโดดกระโดดอือหือติดตรงอันที่สามอ่ะกระโดดกระโดดกระโดด อ่าติดตรงอันที่สามว่ะติดตรงอันที่สามจริงกระโดด กระโดดอือหือ กระโดด โอ้ถ้าผมถ้าผมมีรถกระโดดสูงอย่างคนนั้นนะผมบอกเลยว่าผมผ่านไปแล้วเอ้ยได้แล้วว่ะ ไป โอเค เอา ไป โอเค กระโดด กระโดดกระโดดกระโดด ไป กระโดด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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้ต้องกระโดดทางตรงต้องกระโดดทางตรงอย่าเลี้ยวอะไรทั้งนั้นอย่าเลี้ยวอะไรทั้งนั้นอย่าเบี้ยวอือหือ ก็แค่กระโดดก็แค่กระโดดเพื่อนก็แค่กระโดดอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวอ่ะ กระโดด กระโดดอ่า มันกะแรงไม่พอนะฮะ กะยาก โอ้ โอ้โอ้โดนสีแดงเนี่ย อ่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะโอเคทุกคนครับ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอ อี พี หน้าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะเราจะพิชิตโหมดนี้แมปนี้แล้วว่ะทุกคนเจอกัน อี พี หน้าครับ